โอเคนะครับ มาเล่นมายากลไพ่กันดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับใช้เป็นไพ่หลังสีฟ้านะครับผมไพ่ครบห้าสิบสองใบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะรวบเข้าหากันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจากนั้นผมจะทำการตัดไพ่นะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็สุ่มตัดไพ่นะครับจำนวนหนึ่งแบบนี้นะครับให้ดูไพ่ก่อนนะครับผม ว่าไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โอเคทีนี้เนี่ย ผมจะสับไพ่แบบนี้แล้วช่วยบอกหยุดตรงไหนก็ได้ครับ
หยุด
โอเค คุณช่วยจำไพ่ใบนี้ให้ด้วยนะครับผม
โอเคฮะ
จำได้แล้วนะฮะ ตัดไพ่ทีนึงแบบนี้แล้วก็ตัดไพ่ ทับไปแบบนี้นะครับผมผมมีทางรู้ไหมฮะ
ไม่รู้แน่นอน
โอเคทีนี้เนี่ย คุณช่วยตัดไพ่ ให้ผมทีครับ โอเคแล้วก็ทับไปฮะ ผมว่านะไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยเขาบอกว่าไพ่เนี่ย มันเลือกคน คุณบังเอิญตัดเอง เมื่อกี้คุณตัดเองใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ไพ่ที่คุณเลือกเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไหนเลย นี่คือไพ่ที่คุณเลือกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งทำไมคุณถึงตัดมันได้มันแปลกตรงนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คุณตัดมันได้เองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กองเนี้ยผมจะสับแบบนี้นะ มันฝากกันแล้วก็ตัดตัดตัดแบบนี้ อ่ะตัดทีหนึ่งฮะ เอาไพ่ที่คุณเลือกใส่ไว้ประมาณกลางๆกองครับจากนั้นทับ ปึ๊บ มันบังเอิญตรงนี้ ไอ้ไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยเขาบอกว่าไพ่เนี่ยจะเลือกเจ้าของเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณตัดได้เองเป็นแจ็ค หัวใจใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยแจ็คหัวใจที่คุณเลือกเนี่ย หลังไพ่เป็น สีแดงเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็คือไพ่ที่คุณเลือก นั่นเอง